สอบสวนได้นะครับพี่ <laughs> อันนี้มุกผมไม่ได้พูดจริงสอบถามได้ผมก็คุยลูกค้าไง
เขารำคาญมึงมันน่ารำคาญ
เฮ้ยพี่มันน่ารำคาญตรงไหนผมก็ใส่ใจลูกค้าปกติ
ก็น่ารำคาญตรงนี้แหละมึงให้ปล่อยเขาเลือกไปสิเองขายเงี้ยก็ขายไม่ได้หรอกเชื่อพี่
ใส่ใจก็ผิดเหรอครับ
คือพี่จะบอกให้นะเว้ยลูกค้าเวลาเขาเข้ามาเนี่ยถ้าเองอยากขายได้นะไม่ต้องมาสนใจ
จริงเหรอพี่
เออเขาอยากซื้อเขาก็ซื้อเองแหละไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องมาใส่ใจปล่อยเขาเลย
ไม่ต้องสนใจนะ
เออไม่ต้องสนใจเขา
ได้ครับพี่
ฝากร้านด้วยพี่เอาตังค์ที่ร้านเข้าธนาคาร
ได้ครับผม
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
สอบถามได้นะครับ เซลล์อยู่นะครับนี่ตัวนี้เลยสีอ่อนเข้ากับผิวของคุณลูกค้าแล้ว อากาศร้อนนี่ผ้าอย่างนี้กำลังระบายเลย ใช่ สอบถามได้
นี่นี่ดิ
ครับพี่
ขายได้ไหมวะเนี่ย
ขายไม่ได้เลยว่ะพี่ผมก็พยายามแล้วนะเต็มที่แล้ว
ทำไมวะ
ไม่รู้ลูกค้าชอบเดินหนีไม่รู้ปากผมเหม็นหรือว่า ติดตัวผมเหม็นปะก็ไม่เหม็นนะผมก็อาบน้ำแปรงฟันแล้วทำไมลูกค้าเดินหนีหมดเลย
กลัวเองหรือเปล่า
เฮ้ยกลัวผมทำไมพี่ผมทำอะไร
เวลาเองขายเองขายยังไงเอางี้
ก็
สูให้เป็นลูกค้า
อืมสอบถามได้นะครับพี่ ตัวนี้ limited อันนี้ลดราคาอยู่ด้วย สอบสวนได้นะครับพี่ <laughs> อันนี้มุกผมไม่ได้พูดจริงสอบถามได้ผมก็คุยลูกค้าไง
เขารำคาญมึงมันน่ารำคาญ
เฮ้ยพี่มันน่ารำคาญตรงไหนผมก็ใส่ใจลูกค้าปกติ
ก็น่ารำคาญตรงนี้แหละมึงให้ปล่อยเขาเลือกไปสิเองขายเงี้ยก็ขายไม่ได้หรอกเชื่อพี่
ใส่ใจก็ผิดเหรอครับ
คือพี่จะบอกให้นะเว้ยลูกค้าเวลาเขาเข้ามาเนี่ยถ้าเองอยากขายได้นะไม่ต้องมาสนใจ
จริงเหรอพี่
เออเขาอยากซื้อเขาก็ซื้อเองแหละไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องมาใส่ใจปล่อยเขาเลย
ไม่ต้องสนใจนะ
เออไม่ต้องสนใจเขา
ได้ครับพี่
ฝากร้านด้วยพี่เอาตังค์ที่ร้านเข้าธนาคาร
ได้ครับผมฝากเชื่อใจผมได้นะครับพี่
โอ้ย โอ้โหเฮ้ย ไอ้ตั้น
ครับพี่
เอ็งนี่มันสุดยอดจริงว่ะ
ใช่ไหม
เอ็งทำอย่างที่พี่บอกใช่ไหม
ใช่ครับพี่ชาย
นี่ลูกค้ามาซื้อหมดร้านเลยเหรอวะ
ไม่ไม่ได้ซื้อ
อ้าวไม่ได้ซื้อ
ครับ
เอาไม่ได้ซื้อแล้วเสื้อผ้าหายไปไหนหมดอ่ะ
เขาก็หยิบไปคนละตัวสองตัวแป๊บเดียวหมดร้านเลยพี่
เองก็เลยยืนเฉยๆให้เขาหยิบของเราออกไป
ใช่ก็ยืนเฉยตามที่พี่บอก
ฟรีจังไม่ต้องจ่าย ลูกค้าจะได้ติดใจ ไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ยความหมายที่กูบอกไม่สนใจมันถึงว่ามึงก็ไม่ต้องไปยืนจู้จี้ไม่ต้องไปเดินตามเขาเขาอยากได้ตัวไหนเขาก็จะหยิบมาแล้วก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้ เอ้านี่ของหมดร้านมึงทำไงเนี่ย
ทำอย่างครับไอ้นี่
ของกูอีสานเนี่ยลูกกูคนอีสานเอาลูกอีสานใส่กูเฮ้ยกูได้สงสารเมตตาคนอย่างมึง
คู่กันครับไอ้
กูมาเป็นหมูกับมึง
ไอ้บ่เป็นศูนย์อย่าเพิ่งศูนย์ไอ้อย่ากด
กูจะศูนย์กูศูนย์กูหุนหวยนี่กูจะบอกโรงเรียนมึงให้เอามึงตก มึงไม่ต้องเรียนต่อออกจากโรงเรียนไปเลย
อย่างวะแม่งทำทำอย่างผิดวะ
มึงไม่ต้องเรียนกูจะไปตามลูกค้าถ้ากูได้ไม่ได้เสื้อกลับมาครบอย่างที่กูต้องการนะ กูสิมาขามึงให้ตายบักขอย เจอกูแน่ ค้า
กูทำอย่างผิดวะ แม่งเป็นจังสันไปได้ยังไงวะ ลาวเนี่ยอีเนี่ย อีนี่ก็ลาวตักผ้า ไอ้นี่ก็ว่าวลาว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า